สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาเจอกันอยู่หน้าบ้านนะครับ โอ้เสียงป้อมยิงรัวเลยนะครับ วันนี้ก็ เหมือนทางเซิร์ฟเกม ARK เขาพัฒนาเขาก็ได้จัดเทศกาลซัมเมอร์นะครับ ก็จะมีพวกสัตว์ เก้าร้อยหกสิบห้าตัวแล้วนะครับ สำหรับบ้านหลังใหญ่ๆที่มีสัตว์เยอะนะครับ สัตว์ธรรมดาก็เก็บใส่ชิปหรือว่าฆ่าทิ้งแล้วก็เปลี่ยนจับเป็นตัวดันนะครับ ถ้าจะเอาตัวดันนะครับ ก็ช่วยกันหน่อยนะครับ น้องๆที่เล่นในเซิร์ฟพี่นะครับ เซิร์ฟ t007 นะครับ หกสล็อตนะช่วงเย็นๆก็ ผู้เล่นก็จะแน่นหนาแน่นนิดนึงนะครับจะแย่งกันเข้าเล่นนะครับ ช่วงเย็นๆนี่ก็จะคนจะออนกันเยอะนะครับช่วงเย็นกับช่วงกลางคืนนะครับ แต่ช่วงกลางวันนี่ก็มีบ้างนะครับสิบคน ชอบต่อสู้กันเนี่ยมันจะเกิดไวนะครับ พวกสไนถ้ำเดี๋ยวก็น่าจะเป็นหมดเลยนะครับ หน้าต่างนิดนึงนะจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟพี่ก็ลิงก์ Messenger ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็สนใจเอามาเอาชีวิตรอดยาวๆกันก็ทัก Messenger มาขอรหัสเข้าเล่นได้เลยนะครับ คนก็รับเข้าเล่นได้เรื่อยๆนะครับ เซิร์ฟก็เป็นโหมด พี วี เอ็กซ์ นะครับ ส่วนตรงกลางก็จะมี พี วี พี ตรงกลางนะครับ รอบๆนอกก็จะเป็น พี วี อี นะครับ ถ้าสนใจมาเอาชีวิตรอดเล่นกันยาวๆ เล่นกันฟาร์มแบบชิลๆก็ ทัก Messenger มาขอเขาเล่นได้นะครับ ในเซิร์ฟก็มีของ donate ทุกอย่างนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีของเขาเรียกว่ากล่องของขวัญเนาะกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่ม ARK กล่องละหนึ่งบาทนะครับ ก็ยังมีเหลือเยอะอยู่นะครับ สนใจเข้ามาเล่น donate ซื้อกล่องของขวัญมาสุ่มเล่นก็ทักมาได้นะครับ กล่องละหนึ่งบาทนะครับคุ้มๆไปเลยนะครับ ก็แถวนี้ก็ยังไม่เป็นเยอะนะครับ แต่หลังบ้านพี่นี่รู้สึกว่าเกิดไวมากเลยนะ เปิดปุ๊บเกิดปั๊บเลยนะครับ นี่ครับพวกแรดพวกช้างก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ เห็นแรด นะครับแรดก็สีสันสวยเลยนะครับ ช้างแมมมอสนะครับ แถวนี้ก็ที่เล็กดันเจี้ยนก็เกิดเยอะนะครับโซนหิมะทางนี้นะครับ เดี๋ยวพวกกีก้าพวกไททันน่าจะ เกิดตามมานะครับ พวกเป็นพวกสัตว์ดันเจี้ยนนะครับ ตอนนี้ทยอยเริ่มเกิดกันแล้วนะครับ ช่วงเทศกาลก็ปีหนึ่งมีประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับ ที่ผู้พัฒนาเขาจะเปิดให้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเซิร์ฟที่เขาเปิดที่เขารับทำพวกสัตว์แสงก็ ทำเปิดได้ตลอดนะครับ แต่ เดี๋ยวสัตว์เขาเรียกว่าสัตว์ธรรมดา สัตว์แสงก็จะไม่มีค่าแล้วนะแบบดูกันจนเบื่อนะครับ นานๆเราเปิดที เป็นกันทุกตัวนะครับ มีบางตัวที่จำเป็นธรรมดานะครับ ทางนี้ยังไม่เป็นนะครับ ส่วนหิมะทางนี้นะครับ เอาละนะครับ วันนี้พี่ก็ พามาทำคลิปชมเขาเรียกว่าเทศกาลซัมเมอร์สำหรับสัตว์แสงเกิดแล้วนะครับ ก็ ว่าน้องๆที่เขาเรียกว่าบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ในเซิร์ฟพี่ก็ถ้าสัตว์ที่เป็นธรรมดาก็เก็บยัดซิป แล้วก็ถ้าจะจับตัวดันเจียนก็ ให้เก็บสัตว์ธรรมดาไว้นะครับ แล้วก็ จับดันเจียนมาจอดนะครับ จะได้แบบ เขาเรียกว่าช่วยกันเก็บสัตว์ในเซิร์ฟแล้วแล้วก็น้องๆคนไหนที่เปิดผสมสัตว์เล่นก็ให้เก็บ ให้เก็บด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินถ้าแอดมินไปเจอนี่แอดมินจะฆ่าทิ้งหมดเลยนะครับ พอตอนนี้เขาเรียกว่าสัตว์ในเซิร์ฟมันจะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่ตัวก็จะเต็มสล็อตแล้วนะครับ สองพัน ตัวนะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็พามาชมสัตว์เจี้ยนเกิดช่วงเทศกาลซัมเมอร์แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ